สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้มากินอะไรนะ ยำถั่วพู ยำถั่วพูดูมากินนำกันพี่น้อง ยำถั่วพู สี่ปีหัวจะได้กินถั่วพู ว่ามันถืก แพงกินหลายกินดูไม่ได้ นี่กินคำโตๆน้ำลายไหล <laughs> มาเด้อมาเด้อ คำโตๆเลยครับ อืม ยอด
พี่บีไม่ใส่ขึ้นช่ายอ่ะ
ผักตามผักตาม อืมสุดยอด สดชื่น อืมสุดยอดแห่งความอร่อย ไม่ต้องมีช้อนกลางกินคนเดียว คำโตโตคำโตโต อืม พี่น้องกินน้ำกันไข่ต้ม ไข่ต้มต้านโควิด อืมคำโตโตคำโต น้ำใส่น้ำ อ่ะพี่น้องกินน้ำกันค่ะ อ่า อืม สุดยอด ข้าว ร้อนๆ ตักข้าวใส่คำโตโต อืม พูดไม่ได้
โอเค รอเดือด
ตัวพูแท้ๆเลยค่ะดู ซุ่ม ตัวพู
พี่บีอกไก่กินดิ
ยอด คำโต อืม เข่าตาม อืม สุดยอดค่ะมือล้างเลยด้วยค่ะ มือล้างแล้ว
ล้างอะไรเมื่อกี้เห็นเข้าห้องน้ำออกมาอย่างที่
ล้างแล้วค่ะ ปลอดโควิดล้างล้างมือเสร็จ ใส่เจลอีก
เอาที่ปลา
พี่น้องแซ่บอีหลีเฮ็ดกินเด้อค่ะ โอกาสหน้าสิ ถ่ายวิธีการยำให้เบิ่ง ว่าใส่หยังแหน่มีหยังแหน่ แน่ๆก็คือมี ถั่วพูเนาะพยายำถั่วพู มีกุ้ง กุ้งตัวโตๆ ไข่ต้ม หอมเจียว ผักชีลาไอผักผักหอมป้อม ผักชีหอม หอมแดงเจียว สุดยอด
กี่โมงแล้ววะเนี่ย
แซ่บอีหลี
สี่โมง
ฮะ
สี่โมงครึ่ง
แซ่บอีหลี
โอเคมีเวลาชั่วโมงหนึ่งสำหรับการต้ม
ยอด
ไม่ต้องรีบหรอก
กินกับไข่ต้มนี่คำใหญ่ๆมึงเด้อเนาะเหมือนกัน ยอด
ซุปจ้า
ให้พี่น้องเห็น
กระดูกหมู
ว่า แซ่บอีหลี คำหนึ่งใหญ่ๆคำใหญ่ๆ
ก็
ใหญ่ๆยอด อืม
โอ้ยล้นหม้อ
อ
ไม่หืม้อใหญ่เหรอโม
ม
ฮะ
ไม่หม้อใหญ่เหรอ
เราคิดว่ามันจะไม่เยอะขนาดนี้พี่
ยอด
คิดว่ามันพอดี แต่ทีเนี้ยมันดันเหมือนจะล้นน้ำ
ให้ ให้โป้ง
เปิดไฟมันแรงๆก่อนนะคะเดี๋ยวมันล้นไฟ
เกินความบรรยายอร่อย โอกาสหน้า สิเฮ็ดว่ามีหยังแหน่ใส่หยังแหน่ใส่หยังก่อนจั่งสิแซ่บปานนี้ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง รอบนี้ขอกินก่อนเด้อพี่น้อง จบคลิปไปเพียง ส่ำนี้ก่อน กุ้งโสตัวย่อยๆนี่ ใหญ่บ่ ใหญ่ส่ำหน้าเลย กุ้งใหญ่อีหลี สุดยอดจ้ะ
ดิ
บ๊ายบาย ขอกินก่อนเด้อค่ะ
หมูจะเอาไว้ทำลาบกินพรุ่งนี้อบพร้อมกัน
ขอจบคลิปคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน อย่าลืมกดติดตามและกด ซับสไครบ์ ให้ในเด้อค่ะมือใหม่หัดเฮ็ด สวัสดีค่ะ
ห้าหมู